เงินประกันสังคม ห้าพัน บาท ม สามสิบเก้า เข้าแล้วเพื่อนๆเงินเข้าหรือยัง ไปดูวิธีการเช็คว่าเงินเข้าหรือยังกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ไปเข้าที่แอปธนาคารของเรา อันนี้ขอแนะนำเป็นของกรุงไทย Next นะคะทุกคนเข้าไปใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นชื่อบัญชีของเราเนาะ ข้างล่างก็จะมีบวก ห้าพัน ค่ะ กดไปดูข้างล่างลูกศรอีกทีนึงค่ะ เขาก็จะเขียนว่าเป็นรายการเงินเยียวยานะคะ นั่นหมายถึงเงินประกันสังคม ม สามสิบเก้า นะคะ เงินเข้าเมื่อตอนตีสามกว่าๆนะคะ เขาตื่นขึ้นมาโอนเงินเร็วมากเลยค่ะทุกคน เราต้องยกมือให้รัฐบาลไหมคะ หรืออะไรยังไง หรือประกันสังคม เอา เอาเป็นว่าขอบคุณค่ะ เราได้รับเงินก็ประมาณนี้ค่ะ ไปเช็คกันดูค่ะ